อ่าฮะก็จะพาทุกคนมาดูเบ็ดกบฮะใส่ในสวนยางฮะแต่ไม่ใช่ ของผมฮะสวนยางของคนในหมู่บ้านนะ เมื่อกี้ดูมาก็ หลุดเยอะมากฮะฝนตกเพิ่งหยุดเมื่อกี้น้ำท่วมหมดเลย อันนี้น่าจะเป็นตัวที่สองฮะ ออกมาช้าครับเพราะฝนตก นี่ครับตัวที่สอง กบในสวนใหญ่ เสียงฝนตกใส่เบ็ดปุ๊บฝนตกเลย น้ำท่วมหมดเลย นี่ ใช้ใช้ได้ โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อนะว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ดูครับวันนี้อันนี้ผมใส่เบ็ดปลาไว้หลังหนึ่ง ติดปลาเสยครับ โอ้เป็นปลาซ่อน ครับไซส์ไม่ใหญ่ครับ พอดีครับ โอ้ โอเคครับ ไปดูข้างหน้ากันต่อครับ ทุกคนครับกบตัวที่สามมาแล้วฮะ โอ้หลุดเยอะมากฮะกว่าจะมาฝนมันเพิ่งหยุด ก็เลยได้มาช้าครับ กบเลยหลุดหมดเลย ในตัวที่สามครับ โอเคครับ ไปลุ้นกันต่อครับ
กรีดยางไม่ได้
ตัวที่สี่มาแล้วฮะไปในป่านี้ไม่ค่อยมีตัวใหญ่ยังไม่เจอตัวใหญ่เลย ไซส์เดียวกันฮะ นี่ครับ เจอแต่ไซส์นี้เลยฮะโอ้เกือบหลุดแล้วด้วย ฮะ โอเคฮะ เราไปลุ้นข้างหน้ากันต่อครับ ไม่รู้ว่าเหลือเบ็ดอยู่อีกหรือเปล่า จำไม่ได้น้ำท่วมนี้ไม่รู้ว่าใส่ตรงไหนบ้าง ทุกคนครับอีกตัวมาแล้วฮะเนี่ยโอ้ตัวนี้ใหญ่ใช้ได้เลยครับเนี่ย โอ้โหถ้าเจอแต่ไซส์นี้นะฮะบอกเลยครับ น้ำท่วมแต่ก็ยังติดกบครับโอ้โหถ้าฝนไม่ตกผมว่าน่าจะเด็ดน่าดู นี่ครับโอ้ มีแต่ไซส์ถ้าได้เจอแต่ตัวนี้นะ โอ้โอเคครับเราไปลุ้นข้างหน้ากันต่อครับโอ้ฝนตกเลยถ่ายลำบากมาก อ่าทุกคนครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะผมได้ทำการเดินยกเบ็ดมาสักพักแล้วยังไม่เจออะไรเลย แต่เหมือนจะได้ยินเสียงเบ็ดปลาโดนฮะ นี่ฮะ ปลาช่อน โอ้ไซส์สวยอยู่ฮะ นี่ครับ ตัวแรกครับของเช้านี้ ผมใส่ทั้งปลาทั้งกบครับวันนี้ แต่กบหลุดไปเยอะมากเนี่ยฝนก็ยังไม่หยุดตกเลย สวยอยู่นะไซส์นี้ โอเคครับเก็บปลาก่อนเดี๋ยวไปลุ้นข้างหน้ากันต่อเลย ดูนะหลังนี้ก็เหมือนจะถูกเห็น มีอาการเมื่อกี้โอ้ ตัวที่สองครับปลาช่อน ใช่เดียวกันเลยฮะ ใส่พอกับตัวเมื่อกี้เลยฮะ นี่ครับเก็บปลา ฝั่งนั้นก็เหลือแต่กบ แล้วก็ปลาประมาณอีก ไม่กี่หลังแล้วครับ โอเคครับไปลุ้นข้างหน้ากันต่อว่ากบจะได้บ้างหรือเปล่ายังไม่เจอกบสักตัวเลยครับเช้านี้ คนครับกบตัวแรกมาแล้วครับของเช้านี้ ว่าแต่จะไม่โดนซะแล้วกบ ตัวแรกมาแล้ว โอ้ ใช้ได้อยู่นะครับนี่ ใช่นี่ โอเคครับมันตอนเช้ามาคนเดียว ลำบากนิดนึง ผมขอเก็บกบก่อนครับเราไปลุ้นข้างหน้ากันต่อเลยครับ และแล้วก็กบตัวที่สองก็มาสักทีครับ แต่ถ้าเท่ากันฮะ ไม่ใหญ่กว่ากันเท่าไหร่ โอเคขอเก็บกบก่อนแล้วเราไปลุ้นกันต่อเลยครับ เอาละครับ หลังข้างหน้ามีอาการครับโอ้โหกบ โอ้ใส โอ้ตัวใหญ่อยู่นะ นี่ครับ ตอนมันติดยังไงเนี่ย อ๋อติดทะลุไปข้างล่าง ตัวใช้ได้อยู่ โอเคครับไปลุ้นฝั่งนู้นกันต่อเลยฮะ เหลืออีกไม่กี่หลังแล้ว ทุกคนครับหลังข้างหน้าโดนนะ ตัวใหญ่ใช้ได้อยู่นะ แต่เดินยากมากน้ำท่วม โอ้ โอ้ไซส์นี้ โอ้ ตัวนี้ใหญ่จัด ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดของปีนี้แล้วที่ใส่ได้ โอ้ จับก่อนจับดีๆอือหือ โอ้ถ้าเจอแต่ไซส์นี้นะครับนี่ โอ้โหตัวใหญ่มากเลยอันนี้ ใหญ่สุดของปีนี้แล้วฮะ อืมทีนี้เหลือแต่เบ็ดปลาไม่กี่หลังฮะ เบ็ดกบสุดท้ายแล้วหลังสุดท้ายก็โดนตัวใหญ่เลย โอเคครับไปลุ้นปลาเผื่อได้บ้าง ไปลุ้นกันต่อเลยครับ คุณครับ อู้ตรงนั้นก็มีอาการไปดูฝั่งนั้นกันครับ เบ็ดปลาฮะ คือไหมเนาะปลาอะไรเนาะ โอ้ไอช่อน โอ้ปลาดุก โอ้ไซส์บิ๊กเลย นี่ครับโอ้โห กลางคืนไม่ค่อยมาเช้ามารู้เรื่อง อือหือ ปลาดุกไซส์นี่ครับโอ้โห โอเคขอเก็บปลานะเดี๋ยวจะไปดูหลังอีกหลังนึงครับ อีกหลังนึงก็มีอาการแต่ยังไม่รู้ปลาอะไร ฝั่งโน้นเหมือนจะเงียบเลย เดี๋ยวขอไปดูหลังนี้ก่อน นี่ฮะหลังนี้ปลาอะไรเนาะ โอ้โอ้หนักใช้ได้อยู่ โอ้ปลาดุกอีกแล้วครับ เอาเรื่อง โอ้คืนเงียบกริบเลย เช้ามาเจอแต่ไซส์บิ๊กเลยฝั่งนี้ โอ้ยเกือบหลุดแล้วด้วย อืม นี่ฮะ โอ้ ใช้ได้ฮะ หมานครับหมาน เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันต่อเหลือไม่กี่หลังแล้วไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่า ไปฮะ นะครับหลังนี้ก็ติดฮะ แต่ติดติดติดกับหลังปลาดุกเมื่อกี้ แต่ไม่เห็นมันดิ้นครับเพราะว่ามันตายนึกว่าไม่โดน ปลาช่อนเนี่ย ยังเหลืออีกสองหลังฝั่งนู้นสี่หลัง เดี๋ยวไปลุ้นกันนะ แต่ดูโซนเราเหมือนจะเงียบเอาละครับทุกคนผมก็ยกเก็บเบ็ดเสร็จหมดแล้วฮะเนี่ยเดี๋ยวผม มาดูผลงานเช้านี้ฮะ นี่ครับ โอ้กบตัวนี้โคตรใหญ่เลย กบใหญ่ตัวหนึ่ง โอ้ตัวนั้นโคตรใหญ่ ปลาช่อนสามตัวสองตัวยังมีชีวิตอยู่ อีกตัวหนึ่งตาย ปลาดุกสองตัวครับ ตอนเช้าหมานมากเลยฮะ แต่ฝนยังตกรินๆอยู่เลยฮะ เมื่อคืนไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับหลุดเยอะด้วยแล้วก็กว่าผมจะมาดูมันก็ดึกมากแล้ว ก็ไม่สองทุ่มกว่า มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ กว่าจะมาฝนตกหนักเลยเมื่อคืน นะครับบรรยากาศ นี่จะเจ็ดโมงแล้วนี่ยังมืดอยู่เลย ถ้าฝนไม่ตกผมว่าน่าจะหมานมากกว่านี้ครับ คลิปถ่ายเมื่อคืนอาจจะดูไม่รู้เรื่อง ไปสักหน่อยครับว่าฝนมันตกเลยถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้าง ขออภัยด้วยครับ แล้วคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ